สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบกันก่อนที่ผมบอกว่า ปืนลูกซองนะครับ เป็นการยิงอาศัยจังหวะการแฉลบหรือการฉิ่งของกระสุน นะครับ ในกรณีที่ว่า อยู่ในโรงรถนะครับ แล้วมีคนร้ายเนี่ยนะครับ บุกเข้ามามีอาวุธปืน เลยใช้ตู้เย็นตู้นั้นนะครับ หลบซ่อนตัวเราไม่เห็นเป้าหมาย แต่ถ้าเป็นปืนอื่นยิงไม่ได้ แต่วันนี้ผมจะทดสอบลูกซองนะครับ อาศัยการยิงของฉิ่งของกลุ่มกระสุน ยิงไปโดนฝากระโปรงรถ และก็ฉิ่งของกระสุนไปโดนลูกโป่ง คอยดูนะครับว่าจะโดนหรือไม่นะครับพร้อมครับ เป้าหมายตายครับ มาดูฝากระโปรงว่ามีการบุกหรือไม่นะครับ ฝากระโปรงไม่เป็นรอย ทะลุอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับเป็นรอยแฉลบ อันนี้ไหวเก่าไม่เกี่ยวนะครับ เป้าหมายโดนนะครับโดนเต็มๆเป้าหมายเสียชีวิต โอเค